อ๋อจะมาถึง ถ้าผมถาม
สวัสดีครับผมช่างเพชรจากมา Smile IT Service นะครับผม วันนี้มีเครื่องเป็นตัว notebook HP นะครับ รุ่นเป็น Spectre นะครับ x360 นะครับ มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ กระแสตอนเสียบ DC Power นะครับเสียบคร่าวๆก็จะขึ้นมาประมาณ 0.250 นะครับ มันมีการกินกระแส ก่อน on นะครับ แต่ว่าชุดไฟ standby พวกนี้เนี่ยยังไม่มีมาเลยนะครับ แต่ว่า มันมีไฟชุดหนึ่งที่เข้าไป เลี้ยงตัว ชุดที่มันช็อตอยู่นะครับ มันเลยทำให้มันมีตัวอุปกรณ์ที่มันร้อนแล้วก็มีการกินกระแส เล็กน้อยนะครับผม เพื่อที่จะตัดการทำงานในส่วนของตัวชุดไฟอื่นๆนะครับ ชุดที่มีอาการช็อตนะครับ ก็จะเป็นชุด
ฮัลโหลพี่สวัสดีครับพี่ครับผม
3 โวลต์ AL นะครับ ซึ่งทำหน้าที่
6,000ครับพี่
ในการจ่ายไฟเข้าขา
M1 M1 อยู่ที่ 6,000 ครับพี่ครับผม
8 ของตัว BIOS แล้วก็จ่ายไฟให้กับตัว HM ด้วยนะครับ
ครับพี่ผมครับ
HM นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชิป แยกมากับตัว CPU อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น HM เบอร์
แม่ของจานปูเมื่อเช้าจ่าย
SR40B นะครับ
อาจารย์ปูเขาจ่ายกันเองไหมหรือว่าเขาให้แม่จ่าย
SR40B นะครับเป็น ชิปแบบนี้นะครับ ด้านใต้ก็จะมีแบบนี้
อ๋อ
ตัวชิปเนี่ยมันมีปัญหานะครับ พอเสียบ DC power ไปเนี่ยมันก็ มี จุดที่มันร้อนอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยพอจับที่หัวกระจกนะครับ มันก็มีอากาศร้อนมาด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยลองวัดรอบๆตัวชิปนะครับ แล้วก็วัดตัวหัว C นะครับ บนนี้มันก็มีค่าโอห์มมันตกเหมือนกันนะครับมี ชิปมันร้อนด้วย แล้วก็มีไฟมันไม่ออกด้วยนะครับ ทำให้เราต้องทำการเปลี่ยน ชิป HM ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเปลี่ยนนะครับ เราก็จะต้องใช้เครื่องยกชิปนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับ เราไม่สามารถใช้ตัว Hot Air Hot Air แบบนี้ได้นะครับ จะใช้ตัว เครื่องยกชิปนะครับ เพราะว่าไฟกับลมมันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่านะครับ กว่า Hot Air ที่เราใช้กันนะครับ วิธีการยกก็ใส่น้ำยาซักเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งองศาตั้งอุณหภูมิพอมันเริ่ม ร้อนนะครับ ก็ ยกขึ้นได้เลยนะครับ
เอาแล้วไง
อันนี้ก็เป็นตัวชิปที่ทำการเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องมันก็ยัง on ไม่ได้นะครับ มันยังมีการ on แล้วก็ตัด ไฟตรงนี้ก็จะพริบอยู่นะครับ ไฟ ปุ่ม power เนื่องจากว่าไฟที่เป็นไฟ 19 โวลต์นะครับ มันออกมาแค่ 4 โวลต์เท่านั้นนะครับ ไฟ 19 ออกมาแค่ 4 โวลต์ก็ จะมี MOSFET ที่ทำหน้าที่ในการ จ่ายไฟ 19 เข้าบอร์ดนะครับ มันช็อตอยู่นะครับ MOSFET ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้ก็จะเป็นเบอร์ 64CA นะครับ เป็นชนิด N channel นะครับ ก็เวลาวัดเนี่ยมันก็จะลองทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูเนาะ แล้วเราก็จะตั้งเป็นโหมดไดโอดนะครับ แล้วก็วัด แบบถ้าร้องแบบนี้หมายถึงช็อตนะครับผมเพราะว่า ลายมันเชื่อมถึงกันนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ปกตินะครับ จะต้องมีการขึ้นค่าแล้วก็ไม่ขึ้นค่านะครับ ถ้าเป็นตัวปกติจะต้องขึ้น 0.5 แบบนี้นะครับ ถ้าวัดอีกฝั่งหนึ่งก็ต้อง ไม่ขึ้นค่านะครับ เป็น OL นะครับ แบบนี้ ตัวนี้มันเกิดการช็อตอยู่นะครับทำให้ไฟมัน drop จาก 9 โวลต์เหลือแค่ 4 โวลต์เท่านั้นนะครับ มันก็ไม่เพียงพอไป เปิดตัวชุด PWM นะครับ แล้วก็ชุดวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับ เครื่องก็สามารถ on แบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ ชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่มีรหัสผ่านเข้าไป test นะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะนำเครื่องให้ลูกค้าได้ ใช้งานนะครับ เอากลับไปใช้งาน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเค ผมก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับร้านก็จะมีทั้งหมด สาขานะครับ ผมสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ ก็จะมี Facebook Page นะครับ มี LINE นะครับ แล้วก็ มีเบอร์มือถือนะครับ สามารถเข้ามาทักสอบถามราคาสอบถามอาการหรือจะนัดทางช่างก่อนครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเราเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ